สวัสดีค่ะอาอยู่ที่ เอส พี Center Car นะคะ วันนี้เรามีเจ้าคันนี้เลยค่ะ รถข้างๆนี้นะคะ เป็นตัว Veloz นะคะ คันนี้นะคะเป็นโฉมชนป้ายแดงเลย เป็นปี ยี่สิบสามจุดยี่สิบสี่ ที่สำคัญนะคะ ไมล์เพียงหลักพัน ไมล์เพียงหลักพันนี่แค่ ห้าพัน เท่านั้นนะ ท่านไหนกำลังหารถไมล์น้อยนะคะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงมากถึง สองแสน เนี่ย ลองดูคันนี้เป็นหนึ่งอีกหนึ่งทางเลือกได้เลย เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวไฟหน้ากระจังหน้ากันดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะกระจังหน้านะคะจะได้เป็นวัสดุแบบว่าเขาจะตกแต่งแบบลายๆแบบนี้เนาะเป็นสีดำเงานะคะแล้วพร้อมคาดด้วยวัสดุโครเมียมแบบนี้ค่ะ ตัวไฟหน้าของเขานะคะจะเป็น multi reflector นะคะ แล้วก็มีไฟ daylight เนาะในโคมเดียวกันนะคะ daytime ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมแบบนี้เลย ท่านไหนนะที่ชอบหน้า Veloz นะคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย เป็นเบนซินนะ คันนี้นะคะตอบโจทย์มากเลย ที่สำคัญล้ออลลอยนะคะ เป็นล้ออลลอยสเปคโรงงานนะคะของ Toyota นะ อ่าท่านไหนนะ ขนาดขอบล้ออยู่ที่ อาร์ สิบหก ค่ะ อ่ะทางด้านนี้นะคะ นี่มีเซ็นเซอร์ตรวจมุมอับทางสายตาด้วยเนี่ยให้ให้ดูเห็นไหม อ่านี่ทางนี้ทางนี้ เออ โอเค อ่าพอดีเมื่อกี้ปลดล็อกนะคะ ล็อกไปแล้วอ่ะนี่ ภายในค่ะ ภายในเขาจะเป็นสีดำเนาะตัดด้วยสีเทานะคะ ก็จะทำให้รถดูไม่มืด มันก็จะเป็นแบบ two-tone กันแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย คันนี้นะคะ การใช้งานนะมีตัวชาร์จ wireless มาด้วยคันนี้นะ นี่ตัวชาร์จนะ สามารถวางแล้วชาร์จได้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกดปุ่มเอา ถ้าเกิดมีโทรศัพท์ก็กดได้เลย เครื่องเสียงนะคะ ทุกอย่างก็คือเรายังใช้งานได้ตามปกตินะคะ อ่ะเดี๋ยวกดเล่นให้ดูก่อน นี่เนาะอ่ะลดเสียงไปก่อน เสียงดังเราก็ต้องลดไปก่อนเนาะเนี่ยใช้งานทุกอย่างได้ตามปกตินะคะ หน้าจอสามารถเชื่อมวิทยุบลูทูธอ่าแล้วก็ระบบต่างๆได้นะ รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยหลังนะคะ อ่ะแอร์เป็นระบบดิจิตอลนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ปุ่มเป็นปุ่ม push start นะคะ รุ่นนี้มีเบรกโฮและเบรกมือไฟฟ้าด้วย อ่า นี่ค่ะ ท่านไหนนะที่ชอบรถ ห้า ที่นั่ง เออเจ็ดที่นั่ง แล้วก็เครื่องยนต์เบนซินนะคะ แนะนำเลย นี่เห็นไหม แล้วก็มีหน้าจอเนาะ แสดงข้อมูลต่างๆเลย นี่เลย เป็นหน้าจอแบบเรียลไทม์เลย เราเปิดประตูอยู่ หรือเราปิดประตูเนี่ย หรือต้องเติมน้ำมันเนี่ย เขามีการแจ้งเตือนเลย อ่ะ ท่านไหนชอบคันนี้นะคะ ลองให้อีกเป็นหนึ่งทางเลือกได้เลย เดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารด้านหลังเพิ่มเติมกันค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังนะคะ กว้างขวางนะคะ ก็ยังตกแต่งด้วยสี อ่าเขาเรียกว่าสีเทาเนาะที่มือจับนะ แต่ตัวเบาะด้านหลังอ่ะเขาจะเป็นสีดำล้วนแล้วล่ะ แล้วก็ตัวเบาะสามารถใส่ ไอโซฟิก หรือว่าตัวเด็กอ่ะ ง่ายๆคือเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ คาร์ซีทเด็กได้เลยอะค่ะ สองที่นะ นี่เลย รองรับเรียบร้อย คือรถเป็นรถของครอบครัวของจริงเลยค่ะ ถ้ามีคาร์ซีทใส่ให้ได้ถึงสองที่แบบนี้นะ ด้านหลังนะ ก็นั่งได้ด้วย เพราะว่ามันเป็นสามแถวตอนนะคะ แบบนี้เลย เออ แล้วดูแอร์นะคะ แอร์นี่คือช่องเบ้อเร่อเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงว่าแบบแอร์จะไม่เย็นนะ ช่องเขาใหญ่มาก ช่องแอร์ เออ ท่านไหนนะคะ กลัวแบบอากาศร้อนแล้วแอร์จะถึงหรือเปล่า แอร์จะเย็นหรือเปล่า บอกได้เลยว่าแอร์โตโยต้าเขาเย็นมาก เดี๋ยวเรามาดูไฟท้ายของตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นเส้นๆแบบนี้แนวยาวไปเลยค่ะ อ่า ท่านไหนนะคะที่ชอบรถแบบว่าให้เห็นตัวรถความกว้างของตัวรถนะคะ รุ่นนี้เลย มีเซ็นเซอร์หลังให้สองจุดนะคะ แล้วก็มีกล้องด้วย อ่า กล้องอยู่ข้างบนนะ กล้องอยู่ข้างบน อ่า แบบนี้เลยจ้ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูภายในจากทางด้านนี้บ้างนะคะ นี่ภายในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นสามแถวตอนแบบนี้เลย มีถาดท้ายให้ด้วยนะ ตะมุกตะมิงมากเลยอ่ะ น่ารัก แล้วก็มีช่องเก็บของด้านล่างได้อีก โอ้ ท่านไหนนะคะ ที่แบบว่าจะไปปาร์ตี้น้องวางของด้านล่างได้นิดหน่อยนะคะ ในส่วนของด้านล่างเห็นไหมคะ มียางอะไหล่ด้วยนะ แล้วช่วงล่างนะคะ ให้ดูไปเลยค่ะว่าไม่มีขึ้นสนิมเลย รถของเราทุกคันนะคะ การันตีได้เลยว่าช่วงล่างนะ ไม่มีแบบไปจมน้ำมาแล้วเอามาขายอย่างแน่นอน เพราะรถทุกคันนะคะ เราต้องมีการเช็คสภาพนะคะ ต้องได้รถแม้กระทั่งช่วงล่าง ก็ต้องไม่มีขึ้นสนิมแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่แค่ประมาณหมื่นเนาะ เผื่อท่านไหนนะสนใจนะคะ อยากได้รถคันนี้นะคะ มาที่ เอส พี Center Car ได้เลยนะคะ เราอยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ นะคะ หรือบอกว่า เขาเรียกว่ากดลิงก์โปรไฟล์ด้านล่างก็ได้ค่ะ เรามีข้อมูลรถคันนี้ให้อยู่นะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ เหมาะกับไมล์เหมาะกับไมล์ที่แบบน้อยๆแบบนี้ อย่างแท้จริงเลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะเป็น body เดิมอยู่เลยค่ะ ให้ดูไปเลยค่ะ ร่องลึกๆนี่ ท่านไหนนะคะที่ต้องการรถเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นรถที่แบบชนโฉมกับป้ายแดงนะ แนะนำคันนี้เลยค่ะ รับประกันได้เลยว่ารถสวยตรงปกทุกคันอย่างแน่นอนนะคะ รับประกันเลยว่าโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีชนหนักน้ำท่วมเริ่มชำรุดสูญหายพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หากท่านไหนนะคะ ถูกใจรถคันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ กดลิงก์โปรไฟล์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เรา เอส พี Center ค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ